นี่ของพี่มีตุ๊กตามิชลินหน้ารถด้วยมี5ตัวเลยนะ ของปิ๊กจะมีรถแมคโคร รถ แทรกเตอร์เป็นอันใหม่ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับทุกคน คลิปนี้เรามาทำอะไรกันครับเด็กๆ
เราจะเอารถทั้งสองคันนี้ไปเล่นดิน
เราจะเอารถ Isuzu Rocky คันนี้นะครับ ไปลองเล่นดินกันดูนะครับ เราจะไปแบกดินกันดู
Okay.
หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้รีวิวไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูกลับเข้าไปดูได้นะครับ
Okay.
วันนี้เราก็อัปเดตอะไรแต่งกันนิดหน่อยนะครับ นี่มีตุ๊กตามิชลิน
มีสติกเกอร์โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วย
ติดสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับ อะไรแต่งไม่มาก แต่มากสติกเกอร์เข้าไว้ก่อน
สติกเกอร์
เด็กๆพร้อมกันยังครับ
พังเลยตื่นเต้นด้วย
พี่ปิ๊กพร้อมไหมครับ
พังครับ
พร้อมแล้วเราไปกันเลย
ไป พี่เสียวรถ
โอ้
โห ทางฉันหรอกทางฉัน ทางภูเขา ทางฉันไม่อยู่บนภูเขา
Okay.
ทางจะไปถึงตะวันแล้วก็ตั้งนะครับตอนนี้ จืดโอเค รถแมคโครตักดิน ขนดินไปส่งที่ ตรงไหนไม่รู้ โอ้โห
รถชะมัด
รถตักดินรถตักดินแบบขมับเขม้นนะครับตรงนี้
ตอนนี้รถตักยากมากอยู่นะครับ
ใช่ใช่ รถดำก็ รถดำก็ รถดำฝาท้ายเปิดอยู่นิดนึง รถดำก็เท่ ใช่ไหม
มันเปิดอยู่นิดนึง
ดาบเลยมีดาบชิง ชิง
นั่นไม่ใช่แล้ว
อ้าวทำไมไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นดาบเหมือนกันนั่น
นี่
รถ ดำ โอ้ ทำไมไม่เอาตรงนี้บ้างล่ะ เหมือนดินจะกระโดมเอ้ยเหมือนดินจะถล่มไปด้านหลัง โอ้ มีบางฝุ่นจากถนน
เอ๊
เฮ้ป้า
Okay.
โอ้ยรถยกล้อด้วย ตักดินได้เลยครับ
Okay.
ตักดินตักดิน ตักดิน ไปขนส่ง ไปถมบ่อ โอ้โหดินร่วงไปนู่นโอ้โห
โอ้
อ้าว ไป โอ้ย มาแล้ว น
Okay.
ี่ ตึงตึง
ปิ้ว ปิ้ว รถดำเอาตรงกลางเทตรงกลางเลยนะครับ ตุ๊กตาหนู ถอยหลังอะไรนะ Okay. ได้เลยครับ บึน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  บึนบึน บึนบึน No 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 no
ต่ำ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  ป้า เย่
อืม ไม่โค้ขึ้นอย่างนั้นเลยนี่ครับ
โอ้โหแม่โคร้อยแล้วก็ขึ้นอ่ะ
จินตนาการก็โอเค
แม่โคกระโดดขึ้นเลย
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมาก บิ๊กชอบรถคันไหนครับชอบรถคันนี้ครับพี่ชอบรถคันนี้สวยมากเลยใช่ไหม
เอาเด็กๆสำหรับคลิปนี้เราคงต้องลาไปก่อนนะเด็กๆ อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามให้ช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมเลยนะครับ ทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ตุ๊กตามิชลินนอน นอน ตุ๊กตามิชลินนอนแล้ว อ้ายไม่ได้
บาย
บาย